ายเดี๋ยวลาเดี๋ยวลาก่อน ปั่นปั่นน่ะ เนี่ยเราเล่นจริงจังเกินไปเราอยากได้ที่หนึ่ง จริงๆมันค้นพบเหมือนกันนะว่าการที่แบบเราเพิ่งลงไปโดยไม่เก็บปืนนะทุกคนมันก็กลัวกันหมดอ่ะไอ้เหี้ยถ้าวิ่งใส่ไปเลยแม่งจบๆอ่ะ
ถ้าถ้าถ้าลงคนเยอะๆก็ผมก็ผมก็เลือกที่จะต่อยนะ
ถอย มันแรงนะเว้ยสี่ทีป่ะสามที
อืม ใช่แล้วเปิดลงลงมาเลยไม่มีอะไรเก็บอืมก็ต่อยสี่ทีก็ล้มละ
แล้วเราวิ่งเร็วกว่ามันยิงไม่ค่อยโดนอยู่แล้วถ้าใกล้ๆอ่ะ
Where we're going? We don't need seatbelts.
I'm ready for this. I am so ready for this. I am extremely ready for this. Are we ready?
พูดมากชิบหายตัวกูเนี่ย
Together, we will slaughter our enemies.
เหรอ
This is your champion.
All Goofer, the fight honors me.
แน่เลย คิวสามพันไอ้ที่ โอ้ย แบบพี่อะไรเนี่ย มันต้องเล่นแบบเล่นจริงจังๆอ่ะพี่ ผมซีซั่นหนึ่งผมก็คิวได้ห้าสิบหกสิบผมก็เบื่อเลิกเลิกเล่นละ
เฮ้ยซีซั่นนี้เราคิวกันไป เยอะแล้วนะ เอาด่านมันเปลี่ยนแล้วนี่หว่า
เปลี่ยนแล้วพี่เปลี่ยนทุกชั่วโมง
Battle lies below.
เฮ้ยอันนี้คือ skill ตัวอะไรอ่ะที่มันสแกนอ่ะ
ตัวหนึ่ง
Let's scope this quadrant out here.
ผมไม่รู้เลยด่านเนี้ยเอาจริงไม่เคยเล่นเลย
ขับมอไซค์อยู่วะ
Get in, but no backseat driving. Okay, it makes it hard to reach the pedals. For you, not, I mean,
เฮ้ยมีคนมีคนขับชนแม่งเลย เฮีย
no joke.
Beginning ring countdown.
อืม
Great. Safe to touch down. We're already in the next ring.
ขับชนไม่ได้เหรอวะ
Yeah, now we're talking.
ขับรถชนได้ไหม
Let's do this.
เนี่ยกูพยายามอยู่ มันขับชนไม่ได้วะ
มันไม่น่าเหมือนพับจี โอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
This later.
อืม
Get in, but no backseat driving. Makes it hard to reach the pedals. Get it? Oh, buzzing.
อ้าวชนดิชนดิโอ้
Grenade!
Making contact here.
เราโดนอะไรอะ
Wings out. Fox three, sending it home.
เอาไงอ่ะเอาไงอ่ะมาดิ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 อ้าวลงยิงดิลงยิง
Just miss walking. Go out and bamboozle them. Yeah, I'm getting shot at. No, bad news. I'm down.
Splash one.
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
Wings up.
โดนแล้วกูโดนละ
Recharging shields.
โดนแล้วเรียบร้อย
Enemy took one of ours. Just you and me now. Hold up.
โหหนึ่งใจนายไม่ได้อ่ะใจนายไม่ได้
Wings out.
โอ้โหใจเราไม่ได
Got one.
้
Enemy down. Reloading. Ring's close and we still got a minute.
หนึ่งเอาคิวเอาคิวไม่ต้องเอาสวยแล้วเอาคิวเลย
Charging up my shields.
ไปวิ่งไปเอาคิวเนี่ยเราไม่วิ่งไปเอาคิวมาเติมเลือดนะ
Reloading.
เออวิ่งไปเอา คิว
Mayday, crashing and burning over here. forty-five to go.
พี่ตรงไหนวะ
Charging up my shields.
ฮะ
Opening fire. Under fire.
อุ้ยโอ้โหแรงปืนมันแรง
นี่
Ring's close and it's a good thing.
หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง
Only
ครับ
Good night. That entire squad got.
คิว สามว่ะ
I've gotcha. Hey, how about no more dying today?
มาเรียกพี่ซีมาจะได้รีบมาฟาร์มของตรงไหนวะใกล้สุด
เนี่ยใกล้ใกล้ใกล้มากด้วย
เนี่ยเหรอ
Recharging shields.
เออไอหนึ่งอ่ะดูวินเขาวิ่งไปชุบกูวินเขามีเลือดแค่นี้โธ่
ขอบวงพอดีพี่ไม่น่าอันตรายละอีกอย่างมันก็มีแค่ตีเดียวปะที่เราสู้
ใช่เมื่อกี้กูขับรถได้แล้วมีตี เดียว
Hold up, healing.
แต่กูรู้อย่างเดียวมึงอย่าตกแมปก็พอ
I'm back. You guys miss me? Of course you did.
ไปฟาร์มจากศพผมว่าน่าจะได้ของได้ของอยู่
หนึ่งมันฟาร์มหมดแล้วมันไม่เหลือเพื่อนแล้ว
Wings up.
เนี่ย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  เอาอีกแล้วนะเมื่อกี้กล่องเมื่อกี้กล่องเรายังไงนี่อยู่เลยนะ
Energy ammo here.
ฮะ ไม่เมื่อกี้กล่องกล่องเขายังเป็นสีฟ้าอยู่เลยกลับมา กลับ
Evo shield here.
กู
Phoenix kit here.
ของอยู่กับไอ้ฟินละไอ้วินละ
ยังไงแล้วมันก็เล่นไม่ได้ก็เลยไม่
เชี่ยขับรถแม่งมันยิงมันไม่กล้ายิงเราด้วยแล้วเราก็ฆ่ามันด้วยการเหยียบไม่ได้ด้วย ไม่เท่เลยว่ะกูว่าถ้าเหยียบได้นี่จะเท่มาก บินได้ด้วยเหรอ เมื่อกี้กูแค่กด บูทเองนะเมื่อกี้
กระเป๋าสองนะ
กูเก็บไปแล้วไม่รู้กระเป๋าอะไร วินวินวิน
เนาะ อะไรอีกอ๋อ
เกาะเกาะเกาะ
อ๋อผมมากันนู้นไว้กำลังไปเก็บ
Backpack here. Level one.
เดี๋ยวเอาอันนี้ก็ได้ใกล้
อุ้ยตกน้ำ
Backpack here. Level two.
ไหนกูอยากได้อยากได้อยากได้ กูเอา ใช่สไนกับ ตี โอ้ยแค่นี้ก็ยิงไม่หมดแล้ว
We can cruise over here.
เก็บแล้วเก็บแล้ว
New kill leader. Evo shield here. Level two.
เป็นนี่อะไรอยากรู้อะขอไปหน่อย เอ๊ะมึงวงมันบีบแล้วนี่ ชิปหาย
ๆอืมเราอยู่ขอบวงไม่ใช่เหรอ
Optics here.
แต่กูอะอยู่ไหนก็
Sniper.
ไม่รู้ตอนเนี้ย
Backpack here. Level two.
<laughs> กูก็ว่าเงาเงา จูนผ้าเสร็จแล้วเหรอ
แถวนี้ไม่มีคนเลยโคตรเงียบ
สบายละ
อืมนอกจากเงียบแล้วก็ มียานด้วย
Optics here. Close range. Wings out!
Evo shield here. Level three.
Yeah, I could use that.
ใครถึงก่อนชนะ
ให้ ให้พีซี
อ้าวเก็บรีบเก็บจัดเหมือนจะมีคนจะแย่ง
ผมผมอยู่ไกลผมอยู่ไกล
มาอ๋อไปไหนอ่ะ
Let's take this trident. Wings up.
ทำไมกูเป็นคนกูไม่ได้คนขับอ่ะ
สามจังเลย
อ๋อกูขึ้นตรงผิดอัน เออ
I'm punching out. Good. We're already inside the next ring. Fine, but next time I pick the method of transportation. Roads? I don't need roads.
Replicator here, falling down.
Evo shield here. Level two.
Marking our surroundings.
นี่อะไรอ่ะ
Wings out.
Optics here. Mid-range. Beep beep. Hurry it up.
นี่ทำอะไรได้วะ
แต่ด้วย
เฮ้ยผนังผนังมันในนี่ด้วยวะ
Sniper ammo here, if you choose.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เจ็บปะเจ็บปะ
Uh, let's just park this later. I will join so that we may fly.
ไม่เจ็บใช่ปะ อะไรวะเนี่ยแค่ยืนยืนดูอยู่ไม่หายไปต่อหน้าต่อตา
All right, hop in this trident.
อ่า กำแพงต้องแตกกำแพงมันต้องแตก นี่ กำแพงต้องแตกนี่ ล้าวหมดแล้วล้าวหมดแล้ว นี่ สี่ทุบตึกสี่ทุบตึกติดต่อได้เลย เดี๋ยวกูไปเยี่ยมจบให้ว่าเพื่อนมันอยู่ตรงไหนกัน กูขับไปให้ดูให้
Wings up.
แถวนี้ไม่มีคนนะสบายใจได้ หนึ่งสบายใจได้ไม่มีคน
Wings out.
เฮ้ย เฮ้ยมันมึงปีนนะอย่าปีนดิรถมันไปไม่ได้ อะไรไปเยอะ
Wings up. We can scan this area.
ได้เลย นะ
We can take the phase runner there.
อ้าวลองดิเพื่อน
Wings out.
ไม่ได้ว่ะมันไม่เข้า เฮ้ยเฮ้ยมึงเมียนี้เมียนี้
Might be some targets right in front of me. I'm out.
ศัตรูเหรอ
มี
Optics here. Close range.
อุ้ยอันนี้กูเอา
Up in. I'm a tried and true driver.
ของโคตรฟูอ่ะเล่นอย่างเกรียน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
กูจะขับรถไปดูให้ทุกคนเอง
อืม
Ah, lucky us. We're already inside this next ring.
ของเรามีอยู่แล้ว
อืม
ผมว่ากระสุนแม่งเหลือเฟือแล้วตอนเนี้ยแค่นี้ก็ยิงไม่หมดละ
Wings up.
รถแม่งเฟี้ยวว่ะเฮีย
Favor from the gods.
ขับจนวงต่อไปเลย เดินไม่เป็นแล้วกูอ่ะ มัน ต้องขับรถว่ะมันช้า เดี๋ยวกูขับไปดูให้ข้างหน้าเนี่ย มันจะตักเท่าไหร่เชีย เข้าวงว่ากูขับไปส่ง มามาน้องๆมา
Inside the ring. Victory lies there.
Wings out.
Hold up, let's go. Get in.
เฮ้ยตรงนี้มันต้องเป็นแรมกระโดดแน่นอน
เอ้าวงวงเราอยู่แค่ตรงนี้ปะ
นี่ต้องเป็นแรมกระโดดแน่นอนทุกคนมาเร็ว
Replicator on its way down.
มาขึ้น
We can cruise over here.
หนึ่ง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 ขึ้นรถเร็ววิน วินขึ้นรถรถแรม
Not used to co-piloting, but I'll make an exception
กระโดดแรมกระโดด
พี่เดี๋ยววงมันอยู่ทางนู้นนะ
in this case. Bailing here.
เออ ไปแล้วครับตอน นี้รถไปไปแล้วครับผม
Wings up.
อุ้ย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 ผิดผิดออกวงออก เฮ้ยตรงนี้มันเป็นแรมกระโดดไว้กูมั่นใจ ใช่ใช่ไหมอันนี้มันแรมกระโดดไอ้หนึ่ง
Only one squad left.
เกมนี้แม่งเกม extreme ไปจริงๆแล้วอะไม่ใช่เกมยิงอะ นี่ดู
ดีว่า
ชาร์จไฟวะไปแล้ว มันไม่ได้ว่ะกูชาร์จเต็มแล้วนะตอนนี้ ฮะ <laughs> เฮ้ยขับรถไปฆ่ามันดิไปไปขึ้นรถขึ้นรถ
I'm in. Let's go.
วิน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 ขับรถขับรถไปฆ่ามันเปิดสองสปอต
ฮะ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
เนี่ย เนี่ยแหละคือความไม่ make sense ของเกมนี้ไอ้ ผมถึงไม่ค่อยชอบไอ้เหี้ยได้ที่สองแบบนี้ก็ได้ที่สองเหรอ
เออขึ้นรถไปฆ่ามัน เอออยู่แถวนี้แหละ ไหนหาดิ นี่เป็นไง
Ditching here.
เป็นไง
Wings up.
จอดแอบด้วยจอดแอบ
Charging on my shield.
Sending out another me. Damn, he's good looking. Recharging my
มันยิงแม่นกันจังวะ
Fox three, visual clear. Good tone.
วินจะตายแล้ววินเนี่ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
อื้อหือ
โธ่ มันเก่งเลยมันเก่งมันเก่งจริงมันเก่งจริง ใช่ มันเก่งเลยอ่ะมันเก่งเลยอ่ะ
ไม่เกาะมันหนามาก
We have our Apex champions.
ขนาดกูใช้ปืนแดงยิงไม่เข้าเลยเมื่อกี้ โอเค เลิกได้อย่างเงี้ยเลิกได้ ไปละทุกคน
ยังไงครับ
บ๊ายบาย Have a good day people.